สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะเจอกันเป็นวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะที่อีซูซุเชียงรายเรานะคะ มีจัดงานทดลองขับ สองจุดสอง Maxforce ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เปิดตัวกันที่สนามทดลองขับเซอร์กิตแม่ลาวหรือแม่ลาวเซอร์กิตอ๋อโอเคนะคะอ่านี่ลูกค้าเรามาแล้ว เอารถจอดแอบกันเลยนะเจ้า เจ้า <laughs> เออ เราอยู่กันที่นะคะ สนามทดลองขับแม่ลาวเซอร์กิตค่ะ วันนี้นะคะมาร่วมทดลองขับกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาลากยาวไปจนถึงสองทุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะ ช่วงกลางวันเวลาบ่ายโมงจนถึงสี่โมงก็จะเป็นกิจกรรมลูกค้าลงทะเบียนทดลองขับ ทดลองขับเพื่อสนใจรถใหม่ทดลองขับเพื่อร่วมแข่งขัน ถ้าลูกค้าที่ต้องการร่วมแข่งขันนะคะ รางวัลที่หนึ่ง ห้าพัน บาทที่สอง สองพัน ที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย หรือรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลรางวัลละห้าร้อยบาทนะคะ มาร่วมสนุกกันได้นะคะอ่าโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะพาทุกท่านรับชมบรรยากาศภายในงานด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปหาลูกค้าก่อนไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ ก็เข้ามาก็จะมีซุ้มลมสองลูกนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสนามทดลองขับนะคะสำหรับตัวใหม่ล่าสุด สองจุดสอง Maxforce กับขุมพลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านั่นเองค่ะ นี่อันนี้ลูกค้าปีใหม่เองนะคะ พี่ตีค่ะ เดินทางมาจากอำเภอแม่จัน มารวมแข่งขันตัวเนาะ <coughs> สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าเดี๋ยวเชิญด้านปุ้นเลยค่ะ ลงทะเบียนปะ เจ้าสวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลากระมูมา
ปลาเจ้าหมูมา
พอรถ
เออ
พอก็ได้เสียงสบาย
เออเดี๋ยวไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นแข่งขันแบบจับเวลา เจ้า อันนี้ตัววีคลอดวีคลอดวีคลอดเครื่องสามพันเครื่องเดิม แต่ถ้าตัวไม่จริงจะเป็นรุ่นของเฮาเจ้าตัว สองจุดสอง Maxforce นี่หน้าตาหน้าตาทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแรงขึ้นเร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อ่าเชิญด้านนี้จ้าเชิญด้านนี้ค่ะ นี่ ลงทะเบียนค่ะ โต๊ะไหนโต๊ะเพนอ คุณสุรเศรษฐ์เจ้า สุรเชษฐ์รัตนานพ อ่ามัดแขนเท่านั้นโต๊ะเก้าเจ้าเออ หนึ่งจุดเก้าก็ครับมวนสองจุดสองก็ครับมวนขึ้นเจ้า หนึ่งจุดเก้าก็ดีสองจุดสองก็ได้ ห้ามหายจากกันนะพอเบอร์ไว้เจ้า <laughs> อืม
มันเย็นเนาะ ลมเย็นเนี่ยนี่กา
แล้วก็แล้วก็เซตจากจุดนี้ไปจุดไหนต่อก็เจ้า อ่าลงทะเบียนทดลองครับลงทุกคนเลยได้เหรอ
ลงทุกคนได้
มันก็ ลงทะเบียนรับโต๊ะเสร็จเราก็มาลงทะเบียนเพื่อทดลองขับกันต่อ อันนี้พี่เจนมาด้วยกันห้าคนก็ลงด้วยกันห้าคนเลย อืม ลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาร่วมงานกันเรื่อยๆแล้วค่ะ
อันยาแห้งดิ
เข้าสนามได้เลยก็ เข้าสนามได้เลยมันก็ป่ะ ป่ะเดี๋ยวเขาไปเลือกทดลองขับกัน นี่ เอากันไหนดี ด่ะ
ว้าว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  ไปคนเดียวเลยตีเลย
พี่ตีเอากันไหน
เอาเกียร์ธรรมดาบ่
จะทำอะไรมีกันนั่นกันเดียว
นี่เอาออโต้นี่แหละ
เน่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 
ตัวในตัวสูง
เอาตัวมาเลย
เอาตัวสูงบ่
เอาตัวสูงบ่โอเคเอากันนี่เลย <laughs> ต้องมีพนักงานไปตัวเองเลยแก เดี๋ยวเชิญขึ้นบนรถเลยเจ้าเออ
ไหน อันนี้อันนี้คันไหนขึ้นด้วยกันหมดเลยครับ
ขึ้นด้วยกันหมดเลยเทไปด้วยนะคะ
เออ
เออ
อืมไม่แหม อ้าวกว้างเนาะ เอกเอาบัวไปพ่อเออ
เออ
อันนี้ดูได้เออกว้างเนาะ
กว้างเหลือๆอัดไปเลยหกคน
อันนี้เกียร์อย่าง
อบอุ่นดี
ออโต้ เอาอีเน้นโอ้ยเนี่ยเอากัน
เต็มแล้วว่ะ โอเค
เดี๋ยวต้อง
อ่ะทดลองมาได้ เออ
อืมอันนี้รุ่นใหม่ของเจนแหละ ไหนเออตัว
ฮะ
เดียวกันไหม
ปิติปิติเบรกก่อนเปิดครับเว้ยลองขับไปได้
เอาลองไหน
เออ
สีนี่ก็สวยนะเนาะสีนี่ก็งามเนี่ยนะ
มิวเอ็กตัวใหม่สีเทาไอเกอร์
คุณบอกครอบมิวเอ็ก
สี่ประตู ตอนนี้เราอยู่บนรถรุ่นสี่ประตู เอ็ม เจ้าอัดกันมาเลย
กว้างกว้าง
กว้างกว้างเนาะกว้างเนาะเจ้า
นิ่ม
เป็นได้ห้องเจ้าตัวนี้แปด speed
นิ่ม
เออออกตัว
นิ่มเลยตัว นิ่มเลยตัวก้อนเนาะ
หนึ่งก็เจ้า
นิ่มเนาะ
เพราะว่าสัมผัสได้ว่า
ครับฮูอี้ลองครับออโต้เห็นก่อนถึงดี
<laughs> แต่เกียร์ธรรมดาการบำรุงรักษามันก็ดีเจ้า อืม
หาเทิร์นเนี่ย
ตัวนี้หลอดมันจะมาไวขึ้นสำหรับเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นแปด speed นะเจ้าพี่ตี
รถแข่งมาหรอปะตีป่ะ
มาแล้วกะบอกว่า
ใจไป มามา เออ นิ่มว่ะ
อืม
อืม
นะคุณหาฝั่งเอาน่ะตึงว่าแล้ว
นะ แต่หนึ่งจุดเก้าของเขาก็ดีในเรื่องการประหยัด
เอาหลง
เอาชิบหายแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเสียหายละเสียก็ลืมบอก มาไปยังเขาทดลองบ่ได้เออเขาบนได้แต่ถ้าแข่งเขาจะขึ้นตึกงาน
เออนิ่มขนาดเจน
นั่นนะจ้ะ
เหมือนขับรถเก่งเลยอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 วันผูกวันฮือนี่เดี๋ยวดีออกสักกัน
อืม อืมเดี๋ยวไอ้น็อตตังมึง
ซื้อสดเลยนะตอนเนาะ
อืม
อื
แม่น
แม่น่ะ
ม
คุณบอกครับกันกันอีขาวหันไปเดี๋ยวเอาเอาเป็นออโต้นี่ ไปไหนมันต้องได้มาเหยียบคาดเหยียบเบรกเหยียบคาดเหยียบเบรกนั่นน่ะ
แต่ออโต้ราคาก็จะแฮงกว่าเกียร์ธรรมดาไปประมาณสักสี่หมื่นเนี่ยเจ้ากะเกียร์แม่น
สี่หมื่นเนาะ โอเคนิ่มว่ะ
คาดหายเด่น
คุณไปเหยียบอย่างคาดว่าเอาไปเลยอะ
คาดหาย คาดหาย สหาคาดอยู่
ลองอันนี้มันได้กะ
ได้ได้ได้ร้องได้ ลองมิ้วอ่ะ
มาร้องนะครับ
มาร้องอะไรวะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาไทยผมแช่แอนแช่อย่างเงี้ยอืม นะเจ้าอันหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองโอเค สวยรอ
มาร่วมกิจกรรมกับบริษัทนะคะจาก Finance ต่างๆ ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Leasing นะคะนี่เลยอยู่กันตรงนี้แล้ว แล้วก็ของกสิกรนะคะกสิกร Leasing เอาละค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีของว่างเครื่องดื่มขนมคอยต้อนรับทุกท่านอยู่แล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราเล่นไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันกับกิจกรรม สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ค่ะ
พอใจมาก
อันไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาลองพักมาแล้วไปเจ้าปีเดี๋ยวกี้เจ้า
แม่แล้วกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะ
สีไซโมนะสแกนสีไซโมนะ
ฮะ
สแกนสีไซโม
เอาชิบหายแล้วไปสแกนเพียงเป้าเอาออกได้ก่อน ยังยัง ส่งแล้วกะ
ความร่วมมือสำรวจ ไปคนเห็นแล้ว
สแกนไหมได้ก่อนล่ะมาได้ละก้า
สแกนไหมได้ก็ปี
ไม่รู้เห็นเขาจ้ำจ้ำกันแล้วก็จ้ำ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วไงเจ้า
เรียบร้อยแล้วจ้าปี
ได้ง่ายได้ไง
ตะกี้ตะกี้โพลง
ไม่ได้โพสอย่า
โพลงกันเลยจ้าปีแล้วก็ติดแฮชแท็กแบบนี้เลยค่ะ เปิดโพสเป็นสาธารณะแล้วก็